สบายดีพี่น้องพบกับสองบ่าวโขงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ในบ่าวโขง สิไปทำตามคำขอ FC พี่น้องมื้อนี้ ก็คือสิไป ชวนสาวจ่อยพี่น้องไปตัดผมพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีพี่น้องมื้อนี้ คือ2วันที่ผ่านมาที่ FC บอกมานะพี่น้องคือมันแบบว่า บางคนก็ถือนะพี่น้องเนาะ พุธพฤหัสนี่บางคนก็ถือพอดีมื้อนี้เป็นวัน ศุกร์พี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิชวนสาวจ่อยไป แต่งหล่อพี่น้องนั่นก็คือตัดผมนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยพี่น้องไปเจอกันอยู่กับสาวจ่อยก่อนแล้วก็ เราก็สิไปที่ห้างตัดผมสิไปห้าง ประจำที่สาวจ่อยเคยตัดแหละพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ ถนนก็เริ่มเปื้อนนี่แหละพี่น้อง หมดกันสาวจ่อยเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเฮือนนาง ว้าว ถ้าแม่นั่งมุมเก่าไปเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ได้ยังถ้าแม่กินข้าวเช้ามานี่
ลาบเทา
ลาบเทาอะไรยังอีก
กบ
ลาบเทาปิ้งกบ ได้อาหารดีอยู่เนาะมันได้ลาบเทายาย
นี่
พี่น้องเฮ้ยยายนั่งชมบรรยากาศชมวิว ดีแล้วยายสีลูกชิ้นแล้วเลย
สบาย
สบายยายบอก บุญเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จะมาชวนสาวจ่อยไปตัดผมใหญ่ไปใส่เลยสาวจ่อย อยู่ไหนบ่จ่อย จ่อย ไปไป
สำหรับพี่น้อง
ไปไป
ตัดผมอ่ะ
ตัดผมมาจึงอาบน้ำนะ
ไม่ทายมาเงินนั่นก่อน
เงิน
น้ำหอนน้ำ
เฮาไปตัดผมมาแล้วมันเปื้อนอยู่แล้ว มาแล้วก็อาบน้ำ
ตอนนี้
ตามกับขอ FC ยังให้ล่อๆว่าซั่นตัดผมออกนี่
ช่วยน้ำน้ำไม่ได้สวยนะ
<laughs> คือเห็นล่อท่องแต่เช้ายังว่าหน้าบ่สวยอยู่
ตัวไม่ต้องให้ยา
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้างตัดผมก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้นางอาบน้ำก่อน
นี่ส่งสัญญาณได้แบบว่า เป็นยังไง
นี่แหละพี่น้องฮอดร้านตัดผมพี่น้องแบบว่าเป็นร้านแบบ บ้านๆนะพี่น้องร้านแถวบ้านนอกเขาก็สิแบบว่าบ่แม่นห้องกระจกเด้พี่น้อง เป็นแบบเขาเจ้าสิเปิดแบบ ร้านรวมพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิมีแบบ จอดยางมอไซค์นะพี่น้องหรือว่าปะยางแหละพี่น้อง ซ่อมมอไซค์เนาะพี่น้อง เปลี่ยนยางอะไรประมาณนี้แล้วก็มี ขายของชำธรรมดาพี่น้องในหมู่บ้านเล็กๆ สาวจ่อยเพิ่นมาตัดดูบ่นี่
เออดูอยู่เดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อ ถือว่าดูอยู่เนาะเดือนละเทื่อนี่ มีลูกค้ามารอ อันนี้แม่นเบิดบ่สองคนนี่
เออแล้วละผู้หนึง
แล้วแหละผู้หนึ่งผู้ใดแล้วแล้ว โอ้ยทรงเท่ไป <laughs> บ่เบิ่งทรงผมพัน เท่เท่เท่ ยังรอคิวอีกหนึ่งคิว
มันเป็นสูงของเก่า แล้วเสร็จ
จั่งใดจั่งใดก็รออยู่แล้วแหละบ่ต้องห่วงดอกมื้อนี้
ยาวแห้งแล้ว
ยาวแรง
อาบน้ำ
หาก็ตื่นนอนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตื่นนอนแล้วมาเลย
ตื่นตอนนอนเล่นเลย
ยังอีกคิวหนึ่งพี่น้อง สาวจ่อยบัดนี้
เห็นไหมสูงปุ๊บ ลูกอีกเที่ยวนึง
เนาะใกล้แล้วแล้วบาดนี้ กัน เรียบร้อยพี่น้อง นี่เป็นไงพี่น้องรูปหล่อว่าบาดนี่ <laughs> ทรงเดิมเพิ่นบ่นี่
เออทรงเดิม
ทรงเดิมเพิ่นพี่น้อง ยังหล่อแล้วบาดนี่ เนาะทรงผมใหม่
เขาเจ้าว่าพวกได้บ่มีสื่อทำไผไปเขาเจ้า
ตัดคือกันบ่ได้ถ่ายตัดก็เลยถ่ายแต่สาวจ่อย
ก็สียา
ถ้าแม่ว่าหล่อหล่อบ่ถ้าแม่บาดนี้
โอ้ย
ว่าบาด
งาม
งามบาดนี้
ทั้งหล่อทั้งงาม
อาบน้ำคันคาย
ทั้งหล่อทั้งงามว่าซั่น
เฮ็ดทางนี่แหละเฮ็ดนี่แหละ
ทางไปเวียงบ่เฮ้ย
นี่พี่น้องเรียบร้อย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็มาใช้
ตัดผม ตัดผมตัดผม โอเคพี่น้องสำนี้คลิปนี้ก็ พอสำนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า นี่ไปได้พี่น้อง
สวัสดี
เดี๋ยว
สวัสดี